นะครับ ปลดล็อกสักทีเจ้ากาหลง ออกซ้อมครั้งสองครั้ง ปลดล็อกแล้วครับ เจ้ากาหลงครับ ยังเรียกอยู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เจ้ากาหลง ผ่านแล้วครับปีนี้